วันนี้ผมลง High Roller Championship ครับ เป็นเหมือนรายการตัวสิงโต Rose Gold ที่ปกติมันจะมีในทุกซีรีส์นะครับ ก็แต่ว่ารอบนี้มันเป็น buy-in หมื่นห้าคือแพงขึ้น แล้วก็จริง ๆ วันนี้ผมเริ่มมาแต่ผมไม่ได้เยอะเริ่มประมาณแสนหกหมื่นเอง แต่ว่าช่วงใกล้ bubble มันมีช่วงที่แบบอาอาจจะแบบเหลือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ field ผมมีประมาณแบบแปดแสนอะไรเงี้ยแล้วก็พยายาม maintain นั้นมาจน ไอ ที เอ็ม แล้วก็เมื่อกี้ roller coaster ขึ้นเป็นล้านสองลงมาแบบห้าแสนขึ้นเป็นล้านสี่แล้วเมื่อกี้จบด้วยแปดแสนห้าหมื่นห้าพันครับก็พรุ่งนี้กลับมาร้อยกว่าอีกสี่หมื่นก็คือมี ยี่สิบเอ็ด big กว่า แล้วก็อีก สามคน เอฟ ที คืออย่างน้อย ที่ผมอยาก เอฟ ที มากเพราะว่ามันคิดไว้ก่อนที่มาแล้วว่าแบบเหมือนแบบเออเราอยากแบบอาจจะ เอฟ ที นี้ได้ถ้วยนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดผมได้ประมาณ top ห้ามันก็จะมีผลเรื่อง จี พี ไอ ด้วยพรุ่งนี้สู้กันต่อเดี๋ยวมันจะมี redraw จริงโต๊ะผมตัวที่ดีกว่าขอให้แบบได้ position ดีๆแล้วก็ถ้าเกิดพรุ่งนี้เราจั่วไม่เป็นปุ่มแล้วเป็น small blind ก่อนก็ก็ถือว่าจะช่วยไปเพราะจะมีคนอื่นจ่าย blind ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝากเชียร์ด้วยครับ